จากเปิดฝากระบอกแล้วนะครับ เราก็นำไส้กรองตัวเดิมที่อยู่ด้านในกระบอกออกไปนะฮะทั้ง5ไส้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการ หงายนะครับหงายเครื่องกรองนอนเครื่องกรองฮะ นอนไปลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำสายยางนะฮะมาฉีดล้างฮะ เวลาจะฉีดก็ให้ฉีดเข้าไปภายในกระบอกนะครับไล่ตั้งแต่กระบอก ไปทีละกระบอกไปทีละกระบอกให้หมดเลยนะฮะเป็นการทำความสะอาดกระบอกก่อนครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดกระบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำไส้กรองที่เราจัดเตรียมไว้ใส่นะครับ โดยจะมีไส้กรองหนึ่งที่เราควรจะ แปลงนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าไส้กรองประเภทนี้มีหลายรุ่นนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้จะมีระดับน้ำเข้าที่อยู่ต่ำนะฮะอยู่ต่ำกว่าระดับโอลิงนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแปลงตัวนี้นิดหน่อยนะครับ โดยที่เราจะ วัดขนาดจากจุดนี้นะครับ ใช้ไม้บรรทัดวัดก็ได้ฮะ เราจะขยับโอลิงตรงส่วนนี้นะครับ ให้ลงมาอยู่ที่ระดับ7เซนติเมตรนะครับ โดยที่เราจะ ลอก ฟิล์มตัวนี้ออกนะฮะ เทปตัวนี้ออกนะฮะ เดี๋ยวลองดูกันครับ ลอกออกเลยนะฮะ ครับ เสร็จแล้วขยับโอลิงลงมาฮะ ระดับ7เซนนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับ7เซนติเมตรนะครับ เสร็จแล้วให้นำตัว เทปสีขาวพันเข้าไปครับ ให้พันตามรอบเดิมนะฮะ เน้นนะครับขั้นตอนนี้ต้องพันให้แน่นนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องพันให้แน่นนะฮะ เสร็จแล้วก็รีดอากาศออกนะ พันเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้นำไส้กรองใส่ลงไปครับ ใส่ลักษณะนี้ฮะ กดเข้าไปครับ นะฮะ เดี๋ยวเราก็เอาฝาปิดเข้าไปฮะ เสร็จแล้วใช้ตัวช่วยขันช่วยหมุนเข้าไปครับ มี2ด้านนะครับ ตัวช่วยขัน มีด้านเล็กๆเอาหมุนกระบอกนี้ครับ และด้านใหญ่ก็หมุนฝาตรงนี้ครับ เอาให้ตึงมือพอนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็นำไส้กรองฮะใส่เข้าไปตาม ที่เราเรียงฝาไว้แบบนี้เลยนะครับ โดยที่เราจะใส่ไส้กรองนะฮะตาม ที่ระบุบนฝานะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีไส้กรองสองชนิดนะครับ ที่ต้อง เอาลูกยางไว้ด้านล่างนะฮะ ไว้ด้านล่างนะครับ2ชนิดครับ นะฮะ ตัวนี้เราจะยังไม่แกะตัวพลาสติกใส่นะฮะ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะฮะ ก็จะใส่ลักษณะนี้ ตัวนี้เป็นบล็อกก็สามารถใส่ได้ทั้ง2ด้านนะฮะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาครับ หลังจากที่เราใส่ไส้กรองไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็นำเครื่องกรองเครื่องนี้นะฮะไป จุดติดตั้งที่เดิมนะครับแล้วก็ต่อสายเข้าในระบบเหมือนเดิมนะฮะต่อสายเดิมครับ ที่เราต่อทิ้งไว้อยู่แล้วนะฮะ แค่นี้ครับวิธีการเปลี่ยนไส้กรองด้วยตัวเองที่บ้านครับ